นู่นน่ะวิ่งดู แต่ว่าคนน้อย
เขาฉีดน้ำหน่อยเราไปเล่นน้ำ
เนี่ยที่เขามาลอยกระทงอ่ะคุณแม่ต้องเป็นแถวนี้แหละ
อืมนี่แหละ
เขาจัดงานลอยกระทง แต่มันจะมีถนนคนเดินน่าจะเป็นแถวๆนี้หรือเปล่า
ก็ตรงนี้แหละน่าจะตรงนี้
ลานเนี่ย โน่นฝั่งนู้นที่เป็นต้นไม้อ่ะน่าจะเย็นอยู่อ่ะ แม่นไปจอดใกล้ๆกระบะสีดำ
ตอนแรกว่าจะจอดข้างๆไอ้สีแดง
ถ้าอยากจอดไหนก็จอด
เออ นั่นน่ะมันล่มด้วยเนี่ย
ถ้าลมก็ไปจอดข้างนู้น
เย็นนะ เย็นเนาะ
เรา
ต้องเลอะ
เสือปูนะ
เออ แต่เขาไม่ให้ปูหรอก
ไป ขนาดยากเขาหรอก อยู่ริมริมนี่ก็พอ
กัดร้อน แม้นแม้นแม้นระวัง เออ เขาทำสวย
งั้นรู้ว่าลมมันแรง
โอ้ย ลมแรง ลมแรง
ขายบ้านของพ่อ
อืม
ทำดีอะเดี๋ยวนี้ รู้จักคนจักงาน
อืม
ที่แม่เอารถมาทางนี้ใกล้หน่อย โอ้
โอ้เขาทำเป็นสวนสวย
วันหยุด
เออ
นั่งนี่ก็ได้
เนี่ย มันร่มรื่นดี มันเย็นดีด้วยต้นไม้ก็เยอะ
กระเป๋าลอย แล้วคนก็ไม่เยอะ แต่ไม่รู้ว่าถ้าวันปกติ
คนไม่เยอะเหมือนกันที่เทศบาลเนาะปุ่นเนาะ ที่แหลมมาเนาะ มีห้องนงห้องน้ำสะอาดด้วยดูนะเห็นไหม
น้ำไม่ขึ้น
อืม
ทำดีอ่ะ
เนอะ โอ้ เขาเข้าใจมาแล้วมันเย็นไง เย็นสบายดีอ่ะ เออ โอ้ เขาทำกว้างเลยอ่ะ
เอาสิเอาล่มเลย
เออ
จับมันพ่อเนี่ยไม่เรียน
เซลฟี่มาสิ
น้ำมันลมใส่น้ำแข็ง
เซลฟี่มาก่อน เซลฟี่มา
เป็นที่อะไร เอาวันนี้อยู่รถนะ
นั่นแก
แล้วก็ไอ้นั่นก็เรื่องของแก
ไม่เอา เขาให้โอกาสแกได้อยู่ข้างหน้าแล้วแกได้ไป
อัด <laughs>
แล้วก็ต้องแบ่งขาย
ใช่
ให้คนเดียวไปเลย
คนเดียวเต็มที่ไปเลย
อะไรก็ให้คนเดียวไปเลย คนเดียวนี่แหละ
เนาะ
ที่มันโล่งอะไม่มีอะไรบังลมอะ
บีบสิ
แต่จริงๆอ่ะที่ตรงที่รถจอดตรงเนี้ย ต้นไม้น่าจะใหญ่ๆเหมือนต้นตรงนั้นนะ
ก็เพิ่งเอามาลง เนี่ยเวลาจะซื้อมาลงก็เป็น